สวัสดีครับ วันนี้พาทุกคนมาชมแมตช์ไฮไลท์นะชิงชนะเลิศครับ
เข้ามาชิงกันในมินิ ลีก
CCFA Mini Football League รุ่นอายุไม่เกิน 13 ปีครับ ฟุตบอล 11 คนที่สนามเลียบคลองประปาครับ ศรีสมานอะคาเดมี่ครับ ก็เป็นการพบกันระหว่างนครราชสีมามาด้า FC ครับ มาท้าชิงเจ้าถิ่นเจ้าบ้านครับศรีสมาน FC ราชวินิตบางเขนครับนี่ชุดขาวครับ ส่วนโคราชมาชุดส้มครับ ก็นี่เป็นพิธีการก่อนเกมครับ ก็ขอผู้แทนแฟนบอลนะครับ ขอบคุณครับที่ทำให้เราได้ดูแมตช์ฟุตบอลมันๆแบบนี้ครับ
เอาถ้วยกลับไปมอบให้สโมสรให้ได้นะครับ เราจะมาขนาดนี้แล้วนะเราต้องให้เต็มที่นะเพราะว่า
นี่ฝั่งผู้ฝึกสอนของโคราชครับ
พวกเราทำได้ นะสู้สู้ สู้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 
เล่นให้รู้ว่านี่บ้านเรา ทั้งหมด
นี่ฝั่งศรีสมาน FC ครับ กระตุ้นน้องๆทั้งสองทีมเลยครับผู้ฝึกสอน ไปมุมธงเปิดอีกทีหนึ่งมีใครไหมแล้วโอ้โหสกัดได้ครับศรีสมาน ซ้ายทีหนึ่ง มาคว้าไปได้ครับ ดับประตูเอาแล้วมาครับไม่มีธงครับ ชัยวัฒน์ หนีได้ครับชัยวัฒน์ไปครับชัยวัฒน์ขวายิงโอ้โหฟาวไปครับ โคราชใกล้ๆกันแล้วต่อมาไปครับ ซ้ายของโคราชต่อไปแล้วครับ เศรษฐวุฒิเข้าในโอ้โหลึกไปครับ วนลุยแล้วลุยแหวกสามแล้วจะไปฟาวไหมผู้สินเป่าแล้วครับ แล้วครับชัดชัยป่านลูกนี้ตรงตัวผู้รักษาประตูเลยครับโอ้โหดูลุยหนีสามแล้วเรียกฟาวอีกแล้วครับโอ้โห ทางด้านณัฐวันปั่นลูกนี้โอ้โหแล้วตามไปซ้ำขวาได้ครับโอ้โหทีนึงครับเศรษฐวุฒิ แต่มุม เปิดมาแล้วแปรนี้ 1-0ไม่ได้ครับ มีไม่มีครับไม่มีสัญญาณครับโอ้โห เปิดมา เก็บได้ครับศรีสมานวนเอาแล้วครับได้หนีแล้วซ้ายยิงลูกนี้แล้วโอ้ จะเปลี่ยนตัวผู้ตัดสินยังไม่ให้เปลี่ยนแล้วตัวนี้ เล่นก่อนครับเกมมันไวแล้วมีฟาวล์แล้ว ฟรีคิกของศรีสมานครับ นาโกแล้วเข้าไปเลยครับโอ้โห 1-0ครับศรีสมาน FC ขึ้นนำครับโอ้โหแล้วฟรีคิกลูกนี้ เศรษฐวุฒิก็ที่บอล เปิดโค้งเข้า เหมือนกันครับโอ้โห เศรษฐวุฒิครับ โอ้โหสมาธิโอ้โหมีบินด้วย โดนแล้วผู้ตัดสิน
จะเป่าอยู่แล้วไม่เป่า
ไม่เป่าครับแล้ววนขวาของศรีสมานให้มาตรงกลาง ได้ครับซ้ายยิงไม่ตรงกรอบแล้วครับผมผลเปิดมุมเป็นชัดชัยครับโอ้เจ้าเข้าเลยหรือเปล่าครับเท้าขวาครับโค้งเข้าหาประตู เปิดโด่งๆมาได้พักหน้าขาว ตีเข่าอ่ะแล้วกูนี่ยิงสวนเลยโอ้โห จนทดเวลาแล้วนกหวีดดังครับ เศรษฐวุฒิ ปั่นบอลเบาไปแล้วรับเข้าซองเลยแล้วผู้ตัดสินเป่าครับจุดโทษเลยครับ เป็นจุดโทษตัดสินแชมป์ครับ โอ้โหกองจับมาที่ผู้เล่นของนครราชสีมามาได้ FC ครับ ลุ้นเพื่อนเลยครับยิงก่อนครับศรีสมาน FC ชาลงแก้วทองวิ่งมายิงโอ้โหหลงทางครับตัวที่เด็ดของศรีสมาน FC เลยครับลำนี้บางเขนครับตัวนี้ครับ คนแรกครับเศรษฐวุฒิแซ่จึงของโคราชครับ ก้าวมายิงไม่พลาดเหมือนกันครับโอ้เพื่อนเท่เลยครับ เศรษฐวุฒิแซ่จึงนี่ก็ทีเด็ดของโคราชเหมือนกันครับเด่นมากๆครับ บิวของเชียร์หน่อยครับ แล้วชัดชัยเลบุญละไมวิ่งมายิงคนที่2ไม่พลาดครับศรีสมาน FC ครับนี่ก็บิวฝั่งกองเชียร์เหมือนกันครับ ชัดชัยละมุนละไมครับโอ้โหแต่เล่นไม่ละมุนละไมนะครับเล่นดุดันหนักแน่นมากๆครับกลางรับห้องเครื่องครับ คนที่2ครับโคราชอดิศร วิ่งมาหลอกหน้าเท้าด้วยโอ้โหปั่นเข้าไปเลยครับ หลงทางครับ มีท่าดีใจครับแหม เตรียมมาจากโคราชครับ คนที่3ครับ ทางด้านจิตติพัฒน์โอ้โหอ้าวเข้าครับโอ้โหปัดไม่ออก <laughs> เพื่อนดีใจไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ครับโอ้เกือบปัดได้นะครับทางด้านณัฐภพครับ แล้วดูโคราชยิงไม่พลาดครับหลงทางเลยครับนี่ บอกเบาหน่อยเบาหน่อยครับ ทางด้านณัฐนนท์ครับโคราชแล้วดูครับนันทชาติศรีสมาน FC แล้วยิงโอ้โห เฮ้เลยครับอย่างนี้ครับโคราชครับโอ้โหยิงออกไปเองโอ้โหแล้วดูชัยวัฒน์ บอกพานุพงศ์บอกมั่นใจครับโอ้โหแล้ว ยิงครับดูครับพานุพงศ์วิ่งมา หลงทางโอ้โห เรียบร้อยครับเจ๊กซะหน่อยครับนี่ก็กลางรับตัวตัดเกมของนครราชสีมามาได้ตีครับ โอ้โหเด่นมากๆครับ มาดูครับวีรเทพ ยิงไม่ติดเสมอก่อนเลย ไม่พลาดครับ ยังดีใจไม่เต็มครับแล้วโอ้โหคนที่5ของโคราชเป็นใครครับยิงเข้าชนะเลยนะครับโอ้โหส่งอาวุธหนักลงมาครับ ชัยวัฒน์พิราชัยครับ ดูครับเท้าขวา จะมีปฏิหาริย์หรือเปล่าครับศรีสมาน FC วิ่งมาชัยวัฒน์ยิงโอ้โหหลงทางครับเรียบร้อยครับแชมป์เป็นของนครราชสีมามาได้ตีครับโอ้โหต่อใจถอดเสื้อดีใจครับ โอ้โห รับแชมป์กับโคราชไปครับ เฮ้เลยครับ มากับแม่ผู้ปกครองอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็พิธีรับถ้วยครับ ทางด้านเจ้าบ้านเจ้าถิ่นได้แค่รองแชมป์ครับโอ้โหเฮไม่ค่อยสุดเสียงเท่าไหร่ครับ นี่ครับทีมแชมป์ครับนครราชสีมามาได้ FC ครับ นำทัพมาโดยชัยวัฒน์พิราชัยครับ พี่ชี้ครับอนุชาครับมอบถ้วยให้น้องๆครับ
สำหรับผู้มอบรางวัลให้กับน้องๆนักกีฬาวันนี้นะครับ
โอ้เล่นดีจริงครับ เกมรับแน่นเกมลุกเล่นละเอียดครับ
พิชินะครับอนุชาลังเกษ
เฮเลยครับอย่างนี้ สะใจครับ มา เก็บเจ้าถิ่นเอาแชมป์กับโคราชครับ